ของท่านไหนที่ได้นำสิ่งของหรือ
จิงเกิลเบลวันนี้มาที่กองบิน 41
งานอะไร
งานวันเด็ก
เป็นไงบ้าง
ร้อน
ร้อนคนเยอะไหม
เยอะ
เข้ามาข้างในแล้วนะคะ คนเยอะมาก มีเครื่องบินที่มาจอดโชว์ แล้วก็มีโชว์ขับเครื่องบิน F16 โชว์ด้วย แต่ว่าถ่ายไม่ทันเลย กลับมาแล้วตองกลับมาแล้ว
คนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวบูธเปิดนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมมีของรางวัลมีอะไรที่อยู่นะครับไปสนุกกันได้จนถึงประมาณที่3 ปีครับวันนี้นะครับเราขอบคุณคุณโจคุณครับไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นเครื่องบินโชว์ ขึ้นไหมขึ้นไหมเด็กๆ ไม่ขึ้นเหรอ ตองกับปิงบอกไม่ขึ้น ตุดอะไรคะ มี ambulance ด้วย มีเครื่องบินด้วย เขาจะจอดตรงนี้เหรอ
คุณมาดู
นี่ก็มีเครื่องบินนะคะ เครื่องบินหนึ่งลำข้างหลังขึ้นเครื่องบินไหมขึ้นไหม อยากขึ้นไหมคะ ไม่ขึ้นเหรอ ไปนั่งที่ปีกได้นะ แต่น่าจะร้อน ไม่ชอบเหรอ
No, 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 no.
โอ้ให้เด็กขึ้นได้นั่งแบบนักบินจริงๆเลยพี่ปิง โอ้แต่ว่าแถวยาวมากเลยกระสุนจริงนะคะแล้วตัวนี้คือลูกระเบิดนี่เห็นป้ายไหมที่เขียนว่าลูกระเบิด ที่เขาไว้บอมกันในหนังอะ นึกออกไหมที่มันออกมาจากเครื่องบินแล้วก็ฟิวตุ้มอะ อันนี้คือ กระสุนปืนเนี่ยที่เท้าพี่ปิงเนี่ย คือกระสุนปืนเลยค่ะ อันนี้เครื่องบินจริงนะ อันนี้เครื่องบินโดยสารจริงๆเขามาจอดจริงๆค่ะ กระสุนเนี่ยอันใหญ่ๆนี่นะเขาก็เอาใส่ปืนนี้แล้วก็ยิงตุ๊บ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 
ใส่ตรงไหน
ใส่ข้างหลังอะลูกแล้วมันก็จะออกลำกล้องข้างหน้าเนี่ย อันนี้ไออันใหญ่ๆนี่ก็คือออกมาจากเครื่องบินเลยแล้วก็ไว้บอมกัน พ่อไปไหนละ เอา เป็นยังไงบ้าง ฮะ ร้อนเนี่ยค่ะ ของจริงเลยนี่ นั่งได้นั่งได้ <laughs> นั่งนั่งนั่งอุ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
ทำไมเขาต้องทาหน้า
เขาจะได้ไม่มีใครเห็นหน้าเขาไงเวลาเขาไปสู้รบอ่ะ
กองบิน 41 กองทัพ ในระยะเวลา
นอนแล้วนอนแล้ว
ประจำการแค่2 เดือน 3 เดือนนะครับ
หันมาแล้วหันมาแล้ว
แต่ก็สามารถ เตรียมการ
น้องเมียไหมคะ
คนภายนอกนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ครับคือการแสดงการยิงอาวุธปืนเฉียดพันนะครับ
<laughs> พี่ต้องกลัวพี่ต้องหลบไปแล้ว พี่พี่เขาเข้ามาแล้วพี่ พี่กลัว
ดูได้ดูได้
ดูได้เหรอ ไปค่ะจบแล้ว
41 ครับ น้องๆนะครับพลทหารที่มาประจำการนะกองบินเนี่ยได้ จะมีอาชีพรับราชการทหารครับไม่ว่าจะเป็นสังกัดของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศภายในอนาคตครับก็เชิญชวนนะครับมาเป็นส่วนหนึ่ง
ไปข้างหน้าเด็กๆ
ของการป้องกันอธิปไตยครับในให้กับรั้วของ
ลำนี้คือลำที่บินเร็วๆดังๆเมื่อกี้ตองที่เขากำลังขึ้นเนี่ยเขาให้เด็กขึ้นเห็นไหมมีทหารอุ้มเด็กขึ้นด้วยนั่งมีนั่งได้2คนมีที่นั่ง2คนค่ะ
ร้อนไหม ไอ้ข้างล่างเนี่ยนับเป็นอะไรอ่ะ
ดูว่ามันกินฝั่งไหน
นับเป็นสีเหลืองใช่ไหม
นั่นเป็นสีเหลือง
120แน่
โอเค
และนี่ลูกนี่ค่ะ
ต่อไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คนต่อไปคนทั้งดวงนะครับ
จริงพี่ปิงอยากได้ของรางวัลเหรอคะรอเล่นเกมอ่ะแถวยาวนิดนึงนะ
นี่เหมือนมืออาชีพดูนะดูมีการเล็งก่อนโอ้โหไม่น่าชมเลย
โอเคเปล่า
เป็นเป้าของพี่ได้ไหมลูกอย่าไปทักอย่าไปทัก เมื่อกี้
ได้ผมฝากมือถือ
ทำอะไรอ่ะ
วัดตัวเขากับตัวตอง
แย่โอ้โห แม่ ครับ
นี่ไงเขายืนเนี่ยอยู่เนี่ย
ทางนี้ลูกเอาทางนี้เอาตรงนี้ลูกไม่ได้ตะกร้า
ตั้งใจหน่อย
แต้ม100 180 180
โอ้นี่น้องเขามีไอ้นะ เรดาร์มาด้วย
นักบินอวกาศส่วนตัวครับพี่
ใช่นี่เป็น
เหมือนพัดลมพกพานะฮะ
10อ๋อเดี๋ยวเอาอีกหนึ่งลูกอีกหนึ่งลูกแถม
แถม
หนึ่งลูก ชุบโอ้โห
โอ้โหเกือบแล้วแล้วกระเป๋าตรงนี้เลยค่ะออกทางนี้เลยนะคะ ออกทางนี้เลยนะคะ
สุดหล่อ
อะไรมาคะโชว์หน่อยได้อะไรมา
140
140
กระเป๋าเย้ เย้เย้
โอเคเราดำเนินการไปอย่างรวดเร็วมากนะครับตอนนี้ผู้ที่มาร่วมงานกว่าครึ่ง
อ่ะ ยิงได้แค่4
งานครับเล็กของเราหมดแล้วตอนนี้ครับใช่
ค่ะ
หนึ่งร้อยแล้วลูก ไปทีนึงแล้วไปทีนึงโอ้ขออีกลูกหนึ่ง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 
ไปเลยไปเลย มาประจำที่เลยสุดหล่อแล้วขึ้นกันเลยลูก
ขอบคุณจ้ากับชุดจ้ากับขอบคุณค่ะ
เย้
อีก 2 ลูก
เป็นนักดับเพลิง
นี่ทางเราก็ยังเหลือหมวกอยู่นะครับแต่ตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วก็มี กระเป๋านะครับ จะมีพวงกุญแจนะครับรูปเครื่องบินที่บินอยู่บนฟ้านี้นะครับ
ระบายสีนะคะเพื่อแลกขนมหนึ่งชิ้นระบายเลย เดี๋ยวเอาไปแลกขนมเลยค่ะ
ให้เลือกมากถึง 60 สีเลยนะครับ 5 สีพอนะครับ หมวก10 สีนี่ดินสอสีไม้คอละเอียดนะครับ
แลกแล้ว เลือกเลยพี่เปง
สำหรับน้องๆที่ระบาย
ขอบคุณค่ะ มา อันนี้เหมือนเป็นบังเกอร์ มีน้องม้าด้วย อันนี้รถทหาร น้ำเย็นอยู่ไหม น้ำหวานน้ำเย็นเอาไหมหรือว่ากินปีโป้ไปแล้ว ฮอทดอกชีสเหรอคะ เอาน้ำอะไร
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ปิงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอพี่ปิงตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คำถามก็คือ วันนี้ กินอะไรไปบ้าง
<laughs>